คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าวที่ฟังแล้วน่าตกใจมาก มีหนุ่มคนหนึ่งเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมเลยนะคะ แล้วก็แฉด้วย บอกว่าไปรู้จักกับนายพลนายหนึ่ง ระดับนายพลนะ
เป็นทหารนะ
เป็นทหารนะ รู้จักกันทางแอปหาคู่
ครับ
แล้วก็นัดไปมีเพศสัมพันธ์กัน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถูกนายพลเนี่ยกระทำทารุณโหดร้ายทั้งกัดทั้งกระชากจนเขียวช้ำไปหมดทั้งตัวเลยอะ
คือเรียกว่าเป็นเซ็กซ์ซาดิสอ่ะคุณผู้ชม
บางจุดอะอวัยวะบางจุดเลือดออกเลยอะนะคะ ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องแล้วนายพลโยนเงินให้ 2,000 ขู่ให้ปิดปากได้ด้วยเหรอ
ครับ
รอยช้ำที่เห็นเนี่ยเกิดจากการถูกทำร้ายนะคะนายนัทเนี่ยออกมาระบุว่าถูกนายพลกัดกระชากและทุบตี หลังรู้จักกันเมื่อคืนวันที่ 22 เมษายนผ่านแอปพลิเคชันหาคู่กลุ่มชายรักชาย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าอีกฝ่ายเป็นถึงนายพล แต่ก็มีการนัดเจอกันที่โรงแรมในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาตอนมาเจอกันถึงห้องพักก็ยังคุยกันปกติเลยค่ะ และนายพลเนี่ยก็ชวนให้เสพไอซ์ด้วยการฉีดยาเข้าเส้นเลือดนะคะ ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กัน แต่ว่าตัวเขาเนี่ยปฏิเสธไปก่อน
พอปฏิเสธเรื่องของการฉีดยาเข้าเส้นเสร็จแล้วนายพลครับเริ่มที่จะเอาอุปกรณ์เซ็กทอยมาใช้กับตัวเขาเขาบอกซาดิสมาก
ค่ะ โอ้โห
คือเขาบอกเขาตกใจเลยนะแล้วก็กลัวด้วยแต่ต้องอดทนเพื่อจะได้กลับบ้าน หลังจากนั้นนะครับพอเสร็จภารกิจแล้วตามเนื้อตามตัวมีแต่รอยเขียวช้ำแล้วก็ขอให้ฝั่งของนายพลเนี่ยรับผิดชอบช่วยเยียวยาให้ เขาให้เงินมา 2,000 บาทครับ
ค่ะ
ถามว่าแล้วทำไมต้องมาร้องกับสื่อมวลชน ตัวเขาบอกต้องการได้รับความยุติธรรมเพราะว่าเขาบาดเจ็บหนักครับ
เริ่มทุบตีเราร่างกายเราประมาณนี้แล้วผมก็เลยจำใจยอมว่าคือกลัวได้รับอันตรายทีหลังนะ ซึ่งตัวผมเองก็ถามว่าอยากได้เงินไหมก็ไม่ได้อยากได้นะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่น่ามา โดนทุบโดนตีมันเหมือนว่า จ่ายเงินแค่ 2,000 แล้วเราตีใครก็ได้อย่างนั้นมันไม่โอเคครับ
คือเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าใช้คำนี้เลยนะ คือเหมือนกับตอนคุยกันเนี่ยคนละเรื่องกับตอนที่มีเพศสัมพันธ์กันเหมือนเขาเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงไปเลยอะแต่อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอะค่ะ ถ้าหากนายพลที่ถูกกล่าวหาต้องการชี้แจงติดต่อสื่อได้เนี่ยนี่คือสภาพของห้องที่มีการนัดพบกันก็จะยังมีหลักฐานเห็นไหมคะในถังขยะหรือเนี่ยขออนุญาตนะคุณผู้ชมภาพน่ากลัวนิดนึงมันก็จะมีเลือดอยู่ตามจุดต่างๆด้วยนะคะ เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยทีมงานพยายามจะติดต่อไปทางกองทัพบกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโฆษกแล้วก็รองโฆษกแต่ว่าท่านยังไม่สะดวกที่จะรับสายเดี๋ยวรอติดตามทางเจ้าหน้าที่ชี้แจงอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้